สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saifuddin Channel นะครับวันนี้วันที่ 1 เมษายน 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆในหมู่บ้านของเรานะครับนะให้ท่านได้ชมนะครับนะอันเนื่องมาจากว่าในช่วงนี้นะครับเรากำลังลุ้นนะครับนะ พรุ่งนี้วันที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าวันที่ 3 จะ เข้าสู่เดือนรอมฎอนหรือเปล่านะครับนะประเด็นสำคัญวันนี้นะครับ น้องๆเยาวชนของเราแล้วก็ร่วมกับผู้นำในหมู่บ้านนะครับนะได้จัดงานเล็กๆนะครับนะเพื่อเฉลิมฉลองต้อนรับเดือนรอมฎอนนะครับแล้วก็วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะอัสสลามุอะลัยกุมว่าไงวัยรุ่นวันนี้
อัลฮัมดุลิลลาห์
ว่าไงครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรวัยรุ่น
ก็มีตอนนี้เรากำลังทำอาหารอยู่ กำลัง ทำอาหารกำลังจะจัดเลี้ยงต้อนรับ เดือนรอมฎอนที่จะมาถึงวันสองวัน
อ๋อวันนี้วันที่ 1เนาะเดี๋ยววันที่2เรามาลุ้นกันเนาะว่าวันที่3จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนหรือเปล่าเนาะ
อีกวันสองวัน ครับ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 
อ๋อ
แล้วก็วันนี้เราก็ ทำอาหารทำกิจการกีฬาเล็กๆน้อยๆเล่นไปตองกันสนุกสนาน
อ๋อหลังจากนั้นเราก็มาเฉลิมฉลอง
มาเฉลิมฉลอง
อ๋อมา กินข้าวกันใช่ไหมวันนี้
กินข้าวกัน
ข้าวอะไรวันนี้ข้าวอะไร
ข้าวอาหรับสูตรอินเดีย ข้าวมันอาหรับสูตรอินเดีย
อ่ะ ข้าวมันอาหรับสูตรอินเดีย อ๋อแสดงว่าวันนี้เขาเรียกว่าเป็นข้าวสองสัญชาติเนาะ
วัน มาสายไปหน่อย
อ๋อครับผมเนาะ
ตอนนี้พ่อครัวแม่ครัวก็กลับไปแล้วส่วนหนึ่งที่เหลือแค่ยามทั้งนั้นแหละ
อ๋อเสียดาย
ยามคนที่เฝ้าอาหาร
อ๋อเสียดายจังเลยนะครับนะวันนี้มาสายเนาะ
เสียดาย ไม่อย่างนั้นใช้โอกาสดูหลักสูตรดูการทำอาหารอาหรับมันยังไง
อ๋อแส ดงว่าวันนี้พลาดสูตรเลยเนาะ
พลาดเลยอ่ะ
โอ้เสียดายมากไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
โอกาสหน้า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 
โอกาสหน้าอ๋อตะบิลาว่าไงตะบิลา
อะไร
เอ๊ะ
อะไร
tak ada dah ตะบิลา
ไม่มี
นี่บิลานะครับบิลานะครับบิลาบอกว่าไม่มีได้ไงครับเนาะดูนะนี่ไหมอ๋อวัยรุ่นแล้วก็ว่านะวัยรุ่นนี่วัยรุ่นสองlagi ni kan เอ๊ะ นี่วัยรุ่นสองคนเลยวัยรุ่นเนาะ นี่เขาเรียกว่า แม่ครัวนั้นกลับไปแล้วนะครับเนาะ ก็เหลือแต่วัยรุ่นของเรานะครับมาเฝ้านะครับ นี่อันนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะเสียดายนะครับนะวันนี้เรา มาสายแล้วก็ไม่ได้มาตอนที่เขาปรุงนะว่ามีเครื่อง แกงอะไรบ้างนะครับนะ
อีกประมาณ15 นาทีจะเปิดแล้ว
15 นาทีเปิดนะเดี๋ยวเราต้องรอนะครับอดใจรอ15 นาทีนะครับนะโอเคครับผมนะพรสนะครับนะผู้ช่วยรักษาความสงบนะครับนะ มาดูมาตรวจความเรียบร้อยนะครับนะว่าวันนี้เป็นไงบ้างนะเกือบสุกหรือยังนะครับ นี่ผู้ช่วยบอกว่าดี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 นะครับนะแสดงว่าผ่านนะครับนะแสดงว่าผ่าน อันนี้ก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งของพี่น้องเราที่อยู่ทางภาคใต้นะครับเนาะเวลามีกิจกรรมทางศาสนาเนี่ยก็ จะประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งกี่กิโลครับ
5 กิโล
5 กิโลนะโอ้เสียดายตอนนี้วันนี้มาสายไม่ได้ดูนะครับตอนแกะนะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะ แสดงว่า5 กิโลเนี่ยตกถุงหนึ่งก็ประมาณ600 บาท
ประมาณ
ประมาณ600นะโอ้สุดยอด
เป็นข้าวของอินเดีย นำจากอินเดีย
อ๋อเป็นข้าวสารที่นำเข้าจากอินเดียเนาะอ๋อแสดงว่าวันนี้ต้นทุนเยอะนะหมด ไปกี่ถุงครับวันนี้
วันนี้4 ถุง
4 ถุงนะ20 โล
20 โล
20 กิโลนะครับ4 ถุงนะครับโอ้ เฉพาะข้าวนี่ก็ 2,400 แล้วเนาะ2,400 แล้วนะครับยังไม่รวมเป็ดนะเป็ดชวายังไม่รวมนะครับ
เครื่อง ไม่รวมเครื่อง
เครื่องปรุงเนี่ยหมดประมาณเท่าไหร่ทุกเวลา
ประมาณ 3,000
เครื่องปรุงนะเครื่องปรุงประมาณ
ครับ
3,000 ข้าวประมาณ 2,400 โอ้ 5,000 กว่าแล้วนะครับเนาะ
เป็
5,000 กว่าแล้วและเป็ดกี่ตัว
ด20 ตัว
20 ตัว
ประมาณ 5,000
ประมาณ 5,000 โอ้เกือบหมื่นเลยเนาะ โอ้ยหมื่นกว่าแล้วหมื่นกว่าแล้วนะครับนะโอ้แสดงว่า
ถ้าเราไปกินที่ร้านนะ ตกประมาณถ้าเรากิน1 จานเท่ากับ130 100 ถึง 150 บาท
อ๋อราคาทั่วไปที่เขาขายในตามร้านเนาะ
ครับ
จานหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ130ถึง150 บาทโอ้ มีหน้าข้าวถึงแพงนะครับเนาะนี่ข้าวถึงแพงนะครับนะเครื่องปรุงก็แพงนะ
แต่ว่าวันนี้เราทำให้กินฟรี
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยนะ
เลี้ยง
ค่าใช้จ่ายสูงขนาดนี้แต่ว่า ผู้นำของเราได้ทำให้ เขาเรียกว่า วัยรุ่นแล้วก็ ชาวบ้านได้กินฟรีเลยนะ กินฟรีเลยนะครับวันนี้ เรามาลุ้นเลยหน้าตาเป็นอย่างไรโอ้โห เป็นไงครับสุดยอดมากเลย นะครับนะโอ้โหดูเม็ดข้าวนะครับนะดูใกล้ๆเลยเม็ดข้าวนะ ดูเม็ดข้าวนะครับ
วิธี
โอ้โห นี่ครับเนาะนี่ปกติแล้ว
สูตรนี้
สูตรนี้ทำกับแพะเนาะ
กับแพะวันนี้เรามาทำกับอะไรนะเป็ดชวา
เนื้อแพะ เป็ดชวานะเป็ดชวา
แพะเรากินทุกปี
ใช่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 เนาะ
วันนี้เรา
เรามาลองดูนะ
มาลองดู
ลองดูเป็นครั้งแรกนะทำกับเป็ดชวาได้
นี่ต้นทุนก็ รู้สึกว่าจะ หมื่นนะ
อะ
จะหมื่นนะหมื่นกว่าหรือว่าไม่ถึงหมื่นนี่ก็ไม่เยอะ
ปะ เมื่อกี้ตัวปิลานบอกว่าประมาณหมื่นกว่าเนาะ
หมื่นกว่า ประมาณหมื่นกว่านะ
หมื่นกว่า โอ้ดู
ข้าวแค่นี้ ประมาณดูนะ
กินได้กี่คนครับกินได้กี่คน
ประมาณดูนี่กินได้ประมาณ150ถึง200คน
ประมาณ150ถึง200 คน
ถึง 200คน
โอ้
ปกตินะ
ปกตินะครับนะเม็ดข้าวนะครับนะโอ้โห
Tapi ada
ยาวๆเลยนะครับนะเม็ดข้าวนะครับ นี่ครับนะ นี่สูตรนี้นะครับนะถ้ากินที่ร้านเนี่ย จะตกจานหนึ่งก็ประมาณ130ถึง150 บาทได้ นี่ครับนะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันนะครับเนาะ ว่า พี่น้องของเรามากินแล้วมีรสชาติเป็นอย่างไรบางคนก็ไม่เคยกินนะผมเองก็ไม่เคยกินนะสูตรนี้นะ ปีนี้เป็นปีแรกก็อัลฮัมดุลิลละห์เนาะปีนี้ปีแรกเราได้ลอง สูตรใหม่ๆนะครับนะ สูตรนี้ใค
Berjap dulu.
รเป็นคนนำเสนอสูตรนี้นี่แม่ใครเป็นคนนำเสนอ
บิลลาบิลลาบิลลา
โต๊ะบิลาของเรานะ โต๊ะบิลาของเราเป็นคนนำเสนอสูตรนี้นะครับ
เขาเป็นเชฟ
โต๊ะบิลาเล่ามากว่าจะได้สูตรนี้เป็นไงบ้าง
ต้องมีการแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนด้วยอ๋อแสดงว่า ไม่ใช่ธรรมดาเด้ ไม่ใช่ธรรมดานะกว่าจะได้สูตรมานะครับนะเดี๋ยวเรามาดูความอร่อยนะวันนี้นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ดูไปก่อนนะห้ามกินเนาะเดี๋ยวกินพร้อมกัน <laughs> ตอนนี้ดูไปก่อนนะครับ
แล้วเราก็จะกินกับน้ำจิ้ม
อ๋อ
อาจารย์ก็อาจารย์
ผัดผลไม้
มีอาจารย์ด้วยนะ
มีผัดผลไม้
ผักผลไม้ด้วย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแล้วก็มีอาจารย์ด้วย
อาจารย์ด้วย
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูคืนนี้นะครับ โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยนะครับเนาะ นี่ประมาณหม้อขนาดนี้นะครับนะเลี้ยงได้ประมาณ150ถึง200 คนนะครับ เอาลองคำนวณดูนะครับนะ100 คนก็ถ้าไปกินที่ร้านก็ ถ้า100 คนก็ หมื่นกว่าแล้วนะครับเนาะ
Makan sedap.
แสดงว่าต้นทุนหมื่นกว่าบาทเนี่ยถ้าขายนะครับนะถ้าทำขายก็จะได้ประมาณ 30,000 นะ 25,000 ถึง 30,000 นะครับถ้าทำขายนะแต่ว่าวันนี้
Besar lagi ya.
ด้วย ความร่วมแรงร่วมใจของผู้นำนะครับนะได้ทำให้ชาวบ้านได้กินฟรีเลยนะครับ
Besar lagi. Kalau lagi
นะ เป็นการต้อนรับเดือนรอมฎอนนะครับผมนะ
Kita buat sedih baru ni ni. Oi, berat pi. Kesok orang pinggir tu.
ดูข้างๆหน่อยดูข้างๆหน่อย โอ้ดูครับนะ <laughs> ดูครับนะ โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับทัพพีนะครับ เนาะ
Kat pai cengai pai kaya ke apa?
เทียน
ไม้ตะเคียน
ตะเคียนนะ
เศษเรือเศษเรือ
ตะเคียน อ๋อแสดงว่าทัพพีนี้ทำมาจากเศษของเรือที่พังแล้วนะแล้วก็เอามาทำเป็นทัพพี
แต่ว่าไม้นี่ยังดี
แต่ว่าไม้ยังดีอยู่อ๋อแสดงว่าเรือนี่ใช้งานไม่ได้
Soal lagi ya.
นะครับเอาส่วนหนึ่งของเรือมาทำเป็นทัพพีเนาะ อ๋อ
นี่ก็อีกแบบหนึ่ง
สอง อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็แบบเรียวๆนะครับอันนี้ก็แบบกลมๆนะครับเนาะ นี่ครับทัพพีเนาะ ทำจากไม้ตะเคียนที่เขาสร้างเรือเลย
Tak jom ni.
พอเรือพังแล้วเอามาทำเป็นทัพพีเนาะอ๋อโอเคนะครับเนาะ
Tak jom ni pi.
เอาโอเคนะครับหลังจากนี้เราก็ไปดูตอนกินนะว่าเป็นอย่างไรเนาะไหมเนาะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ การหุงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าคืนนี้ รสชาติเป็นอย่างไรต้องอดใจรอคืนนี้นะครับนะคืนนี้โอเคนะครับ มีรางวัลแล้ว
มีอาหารให้ทานครับ
มีอาหารด้วย
ผลไม้อะไรน้ำมีพร้อม
อ๋อทุกอย่างเลย
ครับทุกอย่างพร้อมครับ
วันนี้ไม่อดแน่นอน
ครับไม่มีผลวันนี้อยากให้ชาวบ้านมาสนุกด้วยเท่านั้นนะครับ
อ๋อครับผมนะ
ไม่คิดอะไรมาก
เห็นว่ามีข้าวอาหรับนะวันนี้นะ
มีข้าวอาหรับมีเป็ดชวา20
อ๋อ
ตัววันนี้ทำมา
สุดยอดมากเลยพี่ออสนะครับนะ
ครับผม ครับผม
อ๋อพี่ออสนี่ เขาเรียกว่าเป็นต่างศาสนิกกับเราแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาพี่ออสนะ
ใช่ครับผม ไม่มีปัญหาเราร่วมสามัคคีกัน ในหมู่บ้านนะครับ
ไม่ใช่คือพี่น้องเราที่อยู่ภาคอื่นอ่ะเขามองอีกแบบหนึ่งเนาะ
อ๋อ ผมไทยพุทธครับ
แต่พูดนะ
แต่เข้ากับอิสลามได้ทุกคนครับ
อ๋อครับผมนะแล้วก็ไม่ใช่
ครับ เพื่อนฝูง
เป็นสิบปีนะพี่ออสเนาะ
ผมเป็น20 กว่าปีแล้ว
อ๋อครับผมนะอ๋อโอเค
เป็น 20 ปีแล้วครับ
นะ โอเค เดี๋ยวมุมนี้เป็นของรางวัลเนาะ
ของรางวัลที่ให้ชาวบ้านจับ
ของรางวัลที่ให้ชาวบ้านจับฉลากในวันนี้นะครับนะ อ๋อนะครับนะอ๋อตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเราไปดูอาหารนะพี่ออสนะ
ไปดูอาหาร
ไปดูอาหารนะครับนะ
ตาเปิดอาหารให้หน่อย
นี่ดูอาหารหน่อยดูอาหารหน่อยนะครับนะ นี่อาหารวันนี้ครับนะที่จะมาเลี้ยงนะครับ นี่โอ้โห ข้าวอาหรับสูตรอินเดียใช่ไหม อ๋อเป็ด20 ตัวนะครับนะ นี่งบประมาณหม้อนี้เท่าไหร่10,000 กว่าบาทนะ10,000 กว่าบาทครับ10,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับเนาะ นี่ครับ อ๋อ วันนี้เราจะมากินกันแล้วนะครับนะเรามากินกันแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบนะครับแล้วก็ชาวบ้านมาเรียงคิวนะครับนะ มารอรับข้าวนะครับรอรับข้าวนะครับ โอเคเนาะ นี่ครับนะ ข้าวอาหรับสูตรอินเดียนะครับวันนี้นะครับนะข้าวอาหรับสูตรอินเดียนะครับ นี่นะครับนะ เรามาดูกันโอ้ วันนี้นะครับนะมีความสนุกสนานนะครับนะเด็กๆแล้วก็ นี่ครับนะ เป็นกิจกรรมดีๆนะครับนะ ในช่วงเขาเรียกว่าอันนี้เป็นงานต้อนรับ เดือนรอมฎอนของเรานะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมเล่นกีฬาด้วยนะครับวันนี้นะครับนะ นี่เรามีกิจกรรมเล่นกีฬาเปตองนะครับ นี่ ด้านนี้ก็โอ้นะครับนะเจ้าหน้าที่เทศบาลของเรานะครับ อันนี้เป็นเด็กๆนะเด็กๆนะครับนะเป็นไงวันนี้เป็นไงวันนี้นะครับนะ เป็นไงดีใจไหมดีใจไหมนะครับนะ นะครับนะ นี่นะครับนะ ฉลากก็ยังจับไม่เสร็จนะครับนะ ยังจับไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับนะ Ustaz bawa ke mana ni? Tulis nama. Tulis nama boleh tu.
จัดให้เด็กทุกคน เขาลงทุนหมด
โอเคนะครับเนาะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้ที่ร้านแกที่ ลุบกายโยนี่แจกผ้าละหมาดของผู้หญิง
อ๋อครับผม
100 กว่าใบ100 กว่าชุด
100 กว่าชุดนะ
ครับผมได้ข่าวนะไม่ได้ไปดูเอง
มีการแจกผ้าละหมาดด้วย
ครับ
อ๋อเป็นการ
คนใจบุญคนใจบุญขอ
เขาเรียกว่าเป็นการต้อนรับรอมฎอนด้วยนะวันนี้นะ
ครับ
อ๋อโอเค
แค่นี้ก่อนนะ
อ๋อ terima kasih วันนี้ขอบคุณมากครับผมนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรม ให้ ชาวบ้านในหมู่บ้านตะระหรือว่า หมู่บ้านข้างเคียงมา สร้างสรรค์กันหรือว่าเล่นกีฬา เบาๆกีฬาเปตอง กีฬาเปตองเป็น หลายคืนแล้วนะเล่นอยู่มาแต่คืนวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เรามีการ เลี้ยงอาหารเบาๆนาซีอาระ แล้วก็ มีการจับฉลากจับฉลาก
จับฉลากเนาะ
จับฉลาก
ของรางวัลด้วย
มีรางวัลจับฉลาก สำหรับผู้ที่มาชมในคืนนี้
แล้วก็เป็นอีกวาระหนึ่งคือต้อนรับรอมฎอนด้วยนะครูนะ
ใช่เป็นการต้อนรับรอมฎอน
อ๋อ
ไม่กี่วัน เมื่อพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้นะมะรืนนี้เราจะปอซอแล้ว
พรุ่งนี้มาลุ้นอีกรอบหนึ่งว่าปอซอวันไหนเนาะ
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณมากครับครู
ครับ
ครับผมนะ เราให้ดูบรรยากาศนะครับนะ น้องๆหนูๆวันนี้มีความสุขทุกคนนะครับนะ มีอาหารการกินแล้วก็มี กีฬาให้ดูด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีของรางวัลด้วยนะครับนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้น ครับหมอ เป็นไงครับหมอ ว่าไง
Dah, mari nak tengok budak main ni, orang tua main ni.
อ๋อ mariลุ้นรางวัลนะเต้เลย
ลุ้นรางวัล
อ๋อโอเคโอเคได้ Pas nasi lagu mana nasi? Oh habis dah. Oh, oh ni banyak lagi ni. Lagu mana ustaz nasi?
Sedap, sedap, sedap.
Sedap. Oh, nasi Arab. สูตรอินเดียเลย Oh, sedap ni. Ah, okey okey.
เป็ดเทศ
เป็ดเทศนะ
นี่รู้จักเป็ดเทศ
นี่ครับนะหมดแล้วเหลือแต่ก้างแล้วนะเหลือแต่กระดูกแล้วนะครับนะ
อร่อยก้างมันยังจะได้กินอีกนะ
โอ้ก้างก็ยังกินอยู่ เอาไม่เป็นไรนะครับนะโอเคไปมั่ง โอ้ว่าไงครับวันนี้ ได้คูปองยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยลุ้นนะ เดี๋ยวค่อยลุ้นว่าจะได้รางวัลอะไรเนาะ โอเคนะครับนะ Apa ni nak tengok sikit nasi. Tengok, oh ni tengok ni nasi ni sedap ni. Nasi Arab India. Arab India. Oh, okey okey. โอเคนะครับนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะวันนี้เรากินข้าวอาหรับสูตรอินเดียได้พี่ออส
ใช่ครับ
นะ อันนี้เป็นเป็ดชวานะครับนะ เป็ดชวานะครับนะ ดูโห ดูน่องนะ ดูน่องตานะครับเนาะ อันนี้ปีกนะครับนะ ปีกนะครับนะ นี่ เห็นแดงๆ ก็คือน้ำจิ้มเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นอาจาดได้พี่ออสได้
อาจาด
อาจาดนะครับนะ อาจาดแตงกวานะครับนะ มีหอมมีอะไรเข้าไปด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
หากินยาก
หากินยากเนาะ
ครับ ไม่มี เนี่ย
นี่วันนี้ลงทุนหลักหมื่นก็คุ้มเลยนะพี่ออสนะ
ครับผม
คุ้มเลย ได้กินเป็นร้อยคนเลยนี่นะ เป็นร้อยคนเลยนะครับนะ นี่ครับ